สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องกลับมาพบกับทุกท่านอีกค่ำคืนหนึ่งครับสำหรับวันนี้เอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโก แห่งวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยามาให้ทุกท่านชมกันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ ที่เป็น เหรียญหล่อของหลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับ ซึ่ง เรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ จัดสร้างขึ้นในปี 2557 นะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่เรียกว่ายังทันหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่นะครับ เนื่องจากว่าหลวงพ่อรวยเนี่ยละสังขารปี 2560 นะครับ อันนี้ก็ 2557 นะครับ ยังทันหลวงพ่อรวยอยู่นะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะของการหล่อแบบโบราณนะครับ ไม่ใช่เหรียญปั๊มนะครับ สังเกตดูได้จากว่าด้านข้างเนี่ยก็จะไม่มีการ ตัดนะครับ จะไม่มีรอยตัดนะครับเนาะ ตัวตัดจะไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกับลักษณะเป็น เหมือนการตัดช่อนะครับ ตัดช่อเหมือนการหล่อพระกริ่งต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของการ ตะไบด้วยนะครับ ตะไบหลังจากที่ตัดช่อไปแล้วก็มีการตะไบนะครับทำให้มีลักษณะของ เหมือนจะเป็นรอยช่ออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูหล่อเนาะ ก็เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะสวยงามมีเอกลักษณ์นะครับ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม นะครับ ที่มีพระพรหมอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็จะมียันนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายันต์ตรีนิสิงเหนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง ความ วิธีการอ่านยันตัวนี้กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ นำไปประดับความรู้กันนะครับ เท่าที่ผมพอที่จะ มีให้ มาฝากทุกท่านนะครับเนาะผิดถูกเดี๋ยว ทุกท่านก็ลองรับชมแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีสิ่งไหนที่ ยังต้องปรับปรุงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะ ก็ลักษณะของ มาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับเนาะด้านหน้าก็จะเป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมก็จะมีสี่หน้านะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด8กรนะครับ ก็คือ8มือนั่นเองนะครับ ในแต่ละมือแต่ละกรก็จะถือ อาวุธนะครับ แตกต่างกันไปนะครับเนาะเช่นจักรคทานะครับ ก็จะมีแส้มีตรีมี ธรรมนะครับเหมือนกับเป็นธรรมะนะครับ อยู่ด้วยนะครับเป็นหนังสือ ก็จะมีรัศมีพรหมออกมานะครับแล้วก็จะมีนั่งอยู่บนแท่นแบบนี้นะครับเนาะ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นก็ลักษณะของเหรียญหล่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี รอยที่เป็น เหมือนรูพรุนนะครับค่อนข้างเยอะไม่เหมือนกับเหรียญปั๊มนะครับที่จะค่อนข้างตึงเรียบนะครับ ตรงด้านข้างนี้ก็จะมีคำว่ารวยอยู่นะครับเป็นต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับก็เป็นชื่อของหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านนี้ก็จะมีโค้ดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวัตถุมงคลชุดนี้ก็จะมีโค้ดที่เป็นลักษณะของตัว อักษรภาษาไทยนะครับ ตัวเลขไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ด5751นะครับ ตรง ด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปที่เรื่องของยันตรีกันเลยนะครับเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ลักษณะของยันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายันต์ตรีนิสิงเหนะครับหลายท่านอาจจะเคย คุ้นเคยใน วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีที่เป็น ปิดตานะครับเนาะพระปิดตาเนี่ยปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะมียันแบบนี้อยู่นะครับก็จะมีลักษณะของตัวเลขที่เขียนอยู่นะครับ ก็ จะเป็นการ ใส่ความหมายของแต่ละตัวเลขเข้าไปนะครับซึ่งก็จะเป็นชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่บรรจุลงไป ในนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของยันตรีชุดนี้เนี่ย ในการเขียนนะครับเนาะในการเขียนยันตรีเนี่ยเขาก็จะเขียนแตกต่างกันไปนะครับ บางที่ก็จะเอาเลข อื่นๆมาไว้นะครับไม่เหมือนแบบนี้อันนี้เลข7 6 1 2แล้วก็8 9แล้วก็3 4นะครับ แต่ถ้าเป็นของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ตรงกลางเนี่ยเหมือนกันก็คือมีเลข5เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะมีเป็นเลข อันนี้แทนที่จะเป็น7 6ก็เป็น4 6นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น19นะครับหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น2แล้วก็8นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น3แล้วก็7นะครับแต่ว่า ของหลวงพ่อรวยเนี่ยใช้7 6 1 2 8 9แล้วก็3 4นะครับแต่ตรงกลางเป็นเลข5เหมือนกันนะครับ ผมดูลักษณะของ ยันตรีของหลวงพ่อรวยเนี่ยจะคล้ายลักษณะของยันตรีของหลวงพ่อบ้วยวัดมะนาวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นการเรียงแบบนี้เลยนะครับ ยันตรีนะครับ จะเป็นลักษณะยันที่มีการออกแบบนะครับตัวเลข ตามคัมภีร์โบราณนะครับโดยใช้ เลขกล3ตัวนะครับ ใช้ตัวเลขกล3ตัวที่นำมารวมกันเลยเนี่ยอาจจะได้เท่ากับ15นะครับจำนวนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับก็คือ3 7 5นะครับก็รวมกันได้15นะครับเนาะ แล้วก็4 6 5ก็รวมกันได้15เหมือนกันนะครับแล้วก็1 9 5ก็รวมกันได้15แล้วก็2 8 5รวมกันได้15เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ซึ่งผลลัพธ์นะครับทั้งหมดเนี่ยก็เอานำมาคำนวณตามคัมภีร์เสร็จปุ๊บก็ ปลุกเสกนะครับว่าเสกคาถาตรีนิสิงเหกำกับลงไปในการเขียนตัวเลขแต่ละตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ มาว่ากันนะครับว่า คาถาในการเสกยันตรีนิสิงเหนะเขาว่าอย่างไรบ้างนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า เลขที่รวมกันแล้วได้15นะครับของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยชุดนี้เนี่ยเขียน ด้วย มีเลขอะไรบ้างนะครับเนาะ รวมแล้วได้15อย่างไรนะครับ อย่างเบื้องต้นนะครับ375นะครับเนาะ375ของหลวงพ่อรวยเนี่ยก็คือก็จะเป็นเลขนี้นะครับ3 7นะครับแล้วก็ยิงมาตรงนี้ ก็เป็น5นะครับเนาะ3ข้ามมา7แล้วก็5รวมกันได้15นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น4 6แล้วก็5นะครับก็รวมกันได้15นะครับ แล้วก็มี เลขอะไรอีกนะครับก็มีเลข1 9แล้วก็5ก็รวมกันได้15เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี2 8แล้วก็5รวมกันได้15เหมือนกันทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับ4ชุดรวมกันได้15 15 15 15นะครับเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการที่เขา พูดคาถากำกับนะเสกคาถากำกับเนี่ยเขาเสกด้วยคาถาอะไรนะครับแล้วแต่ละคำ มีความหมายอย่างไรเขาถึงได้เรียกว่ายันตรีนิสิงเหนะครับ ในคาถานะครับเขาก็จะ พูดกำกับแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมชี้เลขไปด้วยนะครับพอพูดถึงคำว่า เลขอะไรผมก็จะชี้เลขนั้นซึ่งคำในแต่ละคำเนี่ยจะเป็นภาษาบาลีนะครับจะเป็นตัวเลขภาษาบาลีนะครับ ในการปลุกเสกเขาก็จะเริ่มต้นด้วย มะอะอุ ตรีนิสิงเห สะทะวิปิปะสะอุ สัตตนาเค อาปามะจุปะ ปัญจะเพชรฉลูกันเจวะ นะมะพะทะ สัตตเทวาปะทะนะทะสะมะ ชะอิทธิราชาอาปามะจุปะ ปัญจะอินทรานะ มะวะจะมิ เอกยักขาอสังวิสุโลปุสะภุพะ นวเทวา สหชะตะตรี ปัญจพรหมาสหัมปดี พุทโธ ทเวราชา พามานะ อุกะสะนะทุ อัฏฐ อรหันตานะโมพุทธายะ ปัญจพุทธานะมามิหัง ซึ่งความหมายของ ยันต์ตรีนิสิงเหก็คือการบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายนะครับเนาะ เช่น สัตตนาเคนะครับสัตตนาเคก็คือนาคทั้ง7นั่นเองนะครับ แล้วก็ ปัญจเพชรฉลูกันนะครับเนาะแล้วก็มี จตุเทวานะครับจตุเทวาก็คือเทวาสี่นะครับ แล้วก็ ชะอิทธิราชาก็คืออิทธิราชาทั้ง6นะครับ แล้วก็ปัญจอินทรานะนะครับก็คือ อินทรา5นะครับ แล้วก็มีนวเทวานะครับนวเทวาก็เทวา9นะครับเนาะแล้วก็ปัญจพรหมานะครับทเวราชาทเวราชาก็คือทเวแปลว่า2นะครับทเวราชา แล้วก็อัฏฐอรหันตาก็คืออรหันต์ทั้ง8นะครับ แล้วก็ต่อด้วยปัญจพุทธานะครับปัญจพุทธานามามิหังก็คือพระพุทธเจ้าทั้ง5นะโมพุทธายะนั่นเองนะครับก็เป็นการพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหมดทั้งหลายตั้งแต่ ชั้นมนุษย์ไปจนถึงชั้นเทพชั้นพรหมทั้งหลายนะครับมาบรรจุไว้ในยันต์ตรีนิสิงเหนี้เองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกก็คือเป็นยันที่ ถือเป็นเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะดลบันดาลให้เกิดความสุขความเจริญแก่ผู้ที่บูชานั่นเองนะครับในสมัยก่อนเขาก็จะ ติดยันต์ตรีนิสิงเหเนี่ยไว้ที่ตาม เสาบ้านเป็นต้นนะครับแล้วก็ติดไว้ ในบ้านนะครับหรือไม่ก็พกติดตัวนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชานั่นเองนะครับ ครับก็วันนี้ก็นำยันต์ตรีนิสิงเหในรูปแบบของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับแห่งวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เท่าที่พอที่จะ ได้รู้มานะครับนะถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ รบกวนทุกท่านสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม ยินดีที่จะรับฟังทุกๆคำแนะนำจากทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาทุกท่านไปด้วยวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับเหรียญพระพรหม รุ่นนี้นะครับพระพรหมหลังและยันต์ตรีนิสิงเหรุ่นนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้จงสำเร็จทุกประการ ด้วยเถิดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ